นี่ด่างเก่ามันขาดไปเลยน้ำทางมาขาดไปเลยด่างตรงขาดครับในมื้อนี่อุบิเหตุระยางนักเลย มื้อนึงมาผมเจองูสู่กับงูอยู่นี่โอ้นอนน้ำเสียง โอ้พี่น้องทั้งภาคเหนือเนาะเชียงใหม่เชียงรายครับแม่ทรงแม่สายครับแม่สายคืนวิปโยคโอ้เป็นแบบนี้ตนพี่น้องอีหลีที่เฮาเฮ็ดได้ก็ส่งไปเป็นกำลังใจพี่น้องนะครับเนาะ เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง ซ่อมตรงเลยมื้อนี้ครับทั้งดิน กันนั่นแน่เนาะแล้วก็นี่ซ่อมโอ้ตรงแตกตรงแตกพี่น้อง มันหมานแตกกับหมานคือเขาเที่ยนะ
เราครับหันคนมันสิได้นะ
<laughs> เที่ยนะหมานคือเขา รอบก่อนๆเฮาก็ได้แน่อยู่ได้พออยู่พอกินก็พอแล้ว นี่
เอาไป
ปลาลายด้วย
ได้ประการ
นี่ว่าทะลุออกมานี่เลยบ่ โอ้ยขามันเก่าปีไก่นี่มั้ง
แผ่นแฟน แฟนมาให้น้ำเมื่อไหร่ รู้สี่ก่อนนี่เพราะแฟน
ชี้ออกนี่เลยแป้นนี่เลยบ่โอ
นี่
้
ขาได้ออกนี่
เอาบ่เป็นหยัง เพิ่นปล่อยไปเป็นนั่นแน่ธรรมชาติแน่เฮาเอาแน่ ธรรมดา
ปล่อยแน่ละ เดี๋ยวเพิ่นแล้วมันก็
เออ
ไปละ
ด่างเก่ามันขาดไปเลยน้ำทางมาขาดไปเลยด่าง ถ้าเป็นด่างไม้ปีนี้ มันก็สิบ่ขาดนี่จังซี่ อันนี้ตรงขาดครับในมื้อนี่อุบิเหตุระยางนักเลย มื้อนึงมาผมเจองูสู่กับงูอยู่นี่สนะ โอ้ยเจ้าของตรงก็ย่านงูกินปลาซิก็ได้ โอ้ยว่าสิพาพี่น้อง FC มายามตรงแตกพี่น้องตรงแตก วันนี้ของเฮาแตกบ่เป็นหยังครับนี่รอบหน้า รอบหน้าฝนตกซุมื้อ น้ำประมาณนี้นะครับ เอาหาหน้าที่มาแล้วปลากระได ปลาขาวแบบอันนี้มาเป็นหมูเป็นหมูเด้โอ้งามงามปลารถก็พี่โตมงามนี่เด้แต่บอกใส่แบบ แต่ว่าปูเนี่ยเฮานี่ก็หลายกัน
เอาดองนะครับดองรอบครับ
<laughs> เออมา
รอบบ้าน
โอ้ในระหว่างซ่อมบ่ถึงหาที่มาแล้ว ปลาซอยปลาร่วมเนี่ยกัน
ยามละ
หลายครับพระเจ้า
เขา จาก2 ชั่วโมงถึงจะมาขันคนบอกว่าแนวนี้ย่างไปย่างมาแต่ว่าบ่มาใกล้ตรงนี้ไปเส้น
แสดงว่าเจ้าของหลายคือกันนี่
หลายครับของหลาย
นี่มันติดกับถนนพอดีเลย
สองคน
<laughs> 2 ถึง 3บ่เกิน
แต่ว่าเจ้าของหลายหลาย หากินสิ้น
เห็นอยู่หันหลัง
อยู่นี่ละหันหลังไปเอาผู้ซื้ออะไร
ที่ใส่ละปลาคอกับปลาดุกกูติ โอ้
ถ้าน้ำไม่เยอะฮอดปลาซิวเหลือไว้แต่เหอะ
ปลาซิวร่วมปลาซิวปลาซอยร่วมเนี่ยก็ พระเจ้าไปของดีเลยครับขาย
เฮ็ดผสมปลาน้อยก็ได้มก
บัดนี้
กระเทียม
ปลาหมอเนี่ยเอาไปใส่ตุ่มใส่หยังอีกต่างหาก โอ้ให้หน้ากระขาดด้วยนี่ โอ้นอนน้ำเสงดูอากาศมืดคือฟ้าครึมๆจังสิ มันอยู่ไซบีเรียซะอ้วนเอ้ย อ้วน โอ้ยนอนน้ำเสงดู ฮ้อนเป็นม้าขี่ฮ้อนนี่แหละ ม้าเมืองหนาวบ่ก็ พันธุ์ไซบีเรียบ่ พ่อมองใส่ตุ่มแล้วน้ำไหลพุ่น อ้วน ฮ้อนมันเถอะแม่นบ่ อ้วนเด็กๆตกปลาครับตกปลานั่นครับเบ็ดฝรั่ง โอ้โหโหโห มื้อนี้คืนตรงวิปโยค <laughs> โอ้พี่น้องทั้งภาคเหนือเนาะเชียงใหม่เชียงรายครับ ทั้ง อีหยังก็ล่ะ แม่ทรงแม่สายครับแม่สายคืนวิปโยคโอ้ยเป็นแต่เล็ตนพี่น้องอีนี้ ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะครับผู้เฒ่าผู้แก่สัตว์เลี้ยงของ เขาของนะครับเนาะโอ้ ร่วมส่งใจไปที่เฮาเฮ็ดได้ก็ส่งไปเป็นกำลังใจพี่น้องนะครับเนาะ สู้ๆ ขอให้ผ่านพ้นไปในเร็ววัน คนไทยไม่มีวันทิ้งกัน ยังไงก็ซอยคนละไม้ละมือคือเก่านะครับ ส่งข้าวส่งของไปร่วมกัน สิมีหยังก็ส่งไปซอยกันนะครับ สิ่งที่ทำได้เนาะ พี่น้องทั้งเชียงใหม่ เชียงราย ภาคเหนือ น่าน หลายจังหวัดอยู่ครับ แล้วก็สิหลายจังหวัดไล่ลงไปนะครับ ช่วงนี้ก็ โอ้ เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง